สวัสดีครับวันนี้เฮียเป้งจะมาวิเคราะห์บอลคู่หว่าง FCSB พบกับแมนยูไนเต็ด FCSB เทรนเนอร์เอลิส ชาราลัมพุตเตรียมที่จะไม่มีมิไฮลิซันรู ออกตาเวียนโปเปสคูและดาวซันโวองค์ทีมอย่างดาริอุสโอลารูที่อยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดอดีตกองหลังสเปอร์สอย่างวลัดคิริเคสไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมาตลอด 3 นัดหลังสุดจากปัญหาที่กล้ามเนื้อแต่ดาวเตะวัย 35 ปีอาจพร้อมสำหรับเกมนี้ดานิเอลบิลิเกียซึ่งทำไป 11 ประตูรวมทุกรายการในซีซั่นนี้น่าจะถูกเรียกตัวคืนสนามขณะที่ฟอริน ทานาเซ่ก็มีลุ้นลงเล่นเช่นกันหลังจากทำประตูได้ในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและอาจแทนที่มันคอมเอจูมาในฐานะเบอร์ 10 แมนยูไนเต็ดรูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสจะยังไม่มีลุคชอ จอห์นนี่อีแวนและเมสันเมาส์เหมือนเดิมขณะที่มานูเอลอูกาเต้จะต้องรอประเมินความพร้อมก่อนเกมอันตายบายินดีผู้รักษาประตูและกองหลังอย่างเลนี่โยโรกับไทเรลมาลาเซียอาจได้รับการพิจารณาที่จะถูกส่งลงสนามหลังทั้งหมดเริ่มต้นที่มานั่งสำรองในเกมล่าสุดในรายของโทบี้คอลลิเยอร์ซึ่งได้ลงตัวจริงในเกมชนะ เรนเจอร์ก่อนจะมาทำได้ดีอีกตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมกับฟูแล่มมีลุ้น ที่จะได้ออกสตาร์ทโดยจะแย่งตำแหน่งในแดนกลางกับคอปปี้เมนู กาเซมิโรคริสเตียนเอริกเซนหรือบรูโน่แฟร์นันขณะที่โจชัวเซิร์กเซ่หวังว่าจะทวงตัวจริงคืนจากรัสมุดฮอยลุน 11 ตัวจริงตามคาด FCSB 4231 สเตฟานตาโนวานู วาเลนตินเครตูซิยาบกาเอนเกซานาจอยสกิมดาวาริสโตราดูโนวิชบาบาอันฮัสซานอาเดรียนซุตมาริอุสสเตฟานเอสคูฟลอรินทานาเซดาวิดนิคูเลสคูดานิเอลบิลิเกีย แมนยูไนเต็ด 3421 อันตายบายินดีเลนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวลิซานโดรมาติเนสนุสแซมาซาอุยโทบี้คอลลิเยอร์คอปปี้เมนูดิเอโกดาโลอามัดดิยัลโลบรูโน่แฟร์นันโจชัวเซิร์กเซ่ผู้ตัดสินฮามออสเมอร์เยอรมัน แมนยูไนเต็ดมีโอกาสดีที่จะจบใน 8 อันดับแรกเพื่อที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์ไปเลยแม้ผลงานในลีกจะยังไม่คงเส้นคงวาแต่ในฟุตบอลยุโรปนั้นดูดีมากคว้าชัยมา4นัดติดแล้วยังเชื่อว่าด้วยศักยภาพที่เหนือกว่า FCSB หรือชื่อเดิมก็คือสเตอูบูคาเรสจะทำให้ทีมเยือนมีดีพอบุกมาเอาชนะได้ ผลที่คาด FCSB แพ้แมนยูไนเต็ด 1-2